อ่าวันนี้ส่งงานนะครับ วันนี้ ส่งงาน ปั๊มซัมเมอส์นะครับ ใช้เป็นสปริงเกอร์นะครับ ไปถึงนู่นนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย ให้ดูรอบๆนะครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ หก เจ็ดแปด สามสิบประมาณสามสิบห้าหัวได้ครับสปริงเกอร์ สามสิบห้าสามสิบเจ็ดหัวนี่แหละ ท่อยาวรอบประมาณ ห้าสิบหกสิบเมตรได้มั้งครับเนี่ย อันนี้นะครับดูรอบๆนะครับ
บาสมาเบิ่งมันมันมาเฮ็ด เอาเห็นซื้อมาใช้
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปั๊มซัมเมอส์ ที่ทำท่อหลอกไว้นะครับ มันอยู่ข้างล่างครับ ยังไม่ได้เจาะบาดาล ทำใช้ไปก่อนครับ จะย้ายอยู่ครับ นี่พลังใบพลังใบครับ สวนพลังใบ ข้างในตู้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจหรือว่า อยากไปทำใช้เองนะครับ
มันบอกค่อยอยู่มันดัง อยู่ตรงนี้เลยของเราเนี่ย พวกเด็กกระจับมันดังเลย
มาดูคร่าวๆนะครับ นี่จะมีเบรกเกอร์นะครับหนึ่งตัวนะครับ
ตัดกบ นาเฮานี่เฮาจะเอาเงินใส่เนาะสองสามหมื่นเนาะ